สวัสดีค่ะ เจด้าพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราถึงภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่ เดี๋ยวเราให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังกินข้าวนะคะ กับน้อง น้องชายกินอะไรครับ น้องชายกินขนมแล้วก็ข้าวค่ะ ไหนไปดูคุณย่าคุณยาย
นี่ค่ะ คุณย่า
กินจะอิ่มแล้วค่ะ
มา เอ็งมากินกำลังจะอิ่มกันนะคะ ก็เพิ่งอัดวิดีโอมาเมื่อกี้นะคะ อย่าให้
เมื่อวานหนูไปไหนมาคะเมื่อวานนี้
ไปดูอาหารก่อนเลยนะคะ เมื่อวานพี่อยากไปทะเลมาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะไปทะเล
ก็เรือเสีย แล้วก็มีคลื่นนิดหน่อยอะค่ะ กลัวมากเลย
เจด้า stop ก่อน